This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่องเฟิร์นกัน Channel วันนี้เฟิร์นจะมาลองมาสอนโหลด Minecraft ตามที่บอกไปคลิปก่อนๆแล้วนะคะ ว่าเฟิร์นจะมาสอนโหลด Minecraft นะคะ อันดับแรก ถ้าทุกคนเห็นก็คือของเฟิร์นจะมี Minecraft อยู่แล้วนะคะ เป็น Minecraft หนึ่งจุดสิบแปดจุดศูนย์จุดสองห้า นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นก็จะไปสอนโหลดกันนะคะ เป็นตัวเต็มฟรี อันดับแรกเข้า YouTube ก่อนค่ะ แล้วพิมพ์ตามนี้นะ F I S H I N G บ้านลานนะคะ พิมพ์ตามนี้เลย แล้วเลื่อน เลื่อนลงมามันจะอยู่ที่นี่ เป็นอันนี้ เดี๋ยวเฟิร์นเป็นอันนี้นะ นี่นี่เห็นไหม เห็นที่เฟิร์นกดค้างไหม เป็นอันนี้เนาะ กดเข้าไป กดเข้าไปมันจะขึ้นแบบนี้ ขึ้นแบบนี้กดตรงนี้กัน กดตรงนี้มันจะมีเขียนว่า ลิงก์ดาวน์โหลด Minecraft เอ พี เค นะคะ เราก็กดตรงลิงก์นั้นไปเลย ตรงนี้เสร็จ ทุกคนดูนะ เดี๋ยวเฟิร์นจะใส่ลิงก์ไว้ เดี๋ยวเฟิร์นจะโหลดลิงก์ไว้ใส่ไว้ แล้วมันจะขึ้นว่า Minecraft หนึ่งจุดสิบแปดจุดศูนย์จุดสองห้า Xbox เราก็กดโหลดไปเลย รอมันแป๊บนึงนะคะ ให้มัน ให้มันโหลด ถ้าใครสังเกตข้างล่างมันจะมีตัวโหลดอยู่นะคะ หรือเราจะกดรายละเอียดเข้าไปก็ได้ มันจะอยู่ใน Google Home หรือถ้าใครหาไม่เจอเข้า Google Home เลยค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ กดที่ตรงที่ดาวน์โหลดนะคะ มันก็จะขึ้นเหมือนกันเลยนะคะ เรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงต่างกัน ถ้าเราโหลดเสร็จแล้ว เรากดไปเลยค่ะ ตรง Minecraft ของเฟิร์นเฟิร์นจะโหลดอยู่แล้ว มันไม่ต้องโหลด มันก็จะขึ้นคำว่าติดตั้ง เราก็ติดตั้งไปเลย แต่ของเฟิร์นเดี๋ยวจะสอนแบบติดตั้งซ้ำ มันก็ได้ขึ้นอันเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ของเฟิร์นติดตั้งไปแล้วนะคะ เฟิร์นไม่ต้องไอ้นั้นเลยนะ เฟิร์นมีแล้ว เราก็ออกมาปกติเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าใครอยากโหลดหรืออะไร เดี๋ยวเฟิร์นจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ และเออ แล้วสำหรับคนที่ติดตามเฟิร์นนะคะ เฟิร์นจะมีสตรีมเกม Free Fire วัน อืม มันไม่แน่นอนนะว่าเฟิร์นจะสตรีมวันไหน วันไหนว่างก็จะสตรีม วันไหนไม่ว่างก็ไม่สตรีม มันแล้วแต่อารมณ์นะคะ และวันที่ สามสิบเอ็ด นี้เฟิร์นจะมีสร้างห้องให้คนที่มาติดตามเฟิร์นเล่นนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ ผิดอีกแล้ว ไม่จำเลยตั้งแต่คลิปที่แล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฟิร์นและกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ